เธอจะไปกี่โมง你一会儿几点走？
好像9点半，
啊，9点半。
因为我还没收行李。
对，但是几点？
เป็นไงบ้างคะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
ก็ ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามผลงานของเราด้วยนะคะ
ครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับ WeTV เป็นแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคอนเทนต์ดีๆนะครับ ก็วันนี้ Insight ได้ นำเสนอบางส่วนแล้วว่าเราจะทำอะไรด้วยกันในโปรเจกต์ต่อๆไปนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้ติดตามชม รับรองสนุกแน่นอน
ในโปรเจกต์ที่วางไว้สำหรับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะมีมากแค่ไหนพอจะแบบแชร์ให้แฟนๆ
ค่ะก็คือสำหรับ line up ที่ 2025 ถึง 2027 เลยค่ะ ที่ร่วมมือกับที่ว่าทางแพลตฟอร์ม WeTV นะคะ ก็จะมีรายการหนึ่งเรื่อง แล้วก็คือมีซีรีส์วาย4เรื่องนะคะ แล้วก็จะมีซีรีส์วายที่มาเร็วๆนี้ก็คือรักแห่งสีลมของเรานะคะ แล้วก็ เรลดี้ที่ Boys Lost in Thailand ที่น้องๆศิลปินที่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ก็จะมีซีรีส์วายอีก 3 เรื่องก็จะเป็นซีรีส์วายเกาหลีในสิ้นปีนี้ด้วย แล้วก็คือมีซีรีส์วายอีก 2 เรื่องก็คือปีหน้านะคะ
อย่างพูดถึงซีรีส์วายแล้วอยากรู้จุดเด่นจุดขายของบ้าน Insight หน่อยว่าจะมีอะไรมาแบบ
โอเค ถ้าบอกว่าคือซีรีส์วายของบ้าน Insight เรานะคะ ก็คือ จะไม่เหมือนใครเลยนะคะ ก็คือหนึ่งเป็น original content ที่เราเขียนพล็อตเรื่องขึ้นมาเอง อันที่สองก็คือเป็น IP ที่ชื่อดังจากประเทศจีนประเทศเกาหลีด้วยนะคะ หรือว่าเป็น IP ที่ชื่อดังของประเทศไทยด้วยนะคะ เราทำIP ที่ดีที่สุดในประเทศด้วยนะคะ
เราคาดหวังไว้ค่อนข้างสูงแค่ไหน
จริงๆเราอยากมอบผลงานที่มีคุณภาพดีให้แก่ผู้ชมด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นศักยภาพที่น้องๆนักแสดงของเราด้วยนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ของเราด้วยนะคะ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ
อย่างวันนี้มีน้องๆมาร่วมด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ละคนแบบแนะนำตัวกันสักหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
มีใครกันบ้างโปรเจกต์อยู่ในโปรเจกต์อะไรกันบ้าง
เดี๋ยวแล้วผม
อ่ะพี่บอกว่า
แนะนำรายการแรกที่จะมาอยู่ใน WeTV ซึ่งเดี๋ยวจะมาวันที่ 25 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ ขอเสียงให้กับน้องๆจาก Boy Lost in Thailand นะครับ ครับแนะนำตัวกันเลยไหม
ขอแนะนำตัวบอยลอสนะครับผมก็ผมทะเลนะครับทะเลสมุทรพิกุลจาก Boy Lost in Thailand ครับ ภาษาไทยอยากว่า ภาษาจีนได้ไหมฮะ
ได้
ไม่ Chinese
非常开心，然后这一次就是有这样一个机会可以来到就是这个节目里面，然后我跟大家在一起，就感受到了很多的泰国文化，还有粉丝们对我的喜爱。然后回去呢，我也会就是努力把这个东西，就是跟我身边中国的朋友分享，就是努力做到我们的中国还有泰国，然后就是我们之间的交流越来越好，越来越好。
ก็คือดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานครั้งนี้ค่ะ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็จะ เรียนรู้วัฒนธรรมของไทยด้วยค่ะพยายามเรียนรู้แล้วก็จะแชร์ให้เพื่อนๆด้วย
เข้ามาเลยโ
อะไรให้เพื่อนเข้ามาก็ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็สลับกัน
สวัสดีครับแอคโคพิลาวีนะครับ
อ่า
สวัสดีครับชื่อมานะครับจาก สวัสดีครับเอิร์ธนะครับ สวัสดีครับปอเช่ธนาธรครับ
สวัสดีครับโบยุนครับผม สวัสดีครับจุลังครับ สวัสดีครับเชียร์ชุนสุครับ สวัสดีครับ ผมชื่อชาวนะครับ
ค่ะให้ทะเลพูดถึงความน่าสนุกของโปรเจกต์นี้และเป็นตัวแทนฝาก
ครับผมตัวแทน Boy Lost ก็มันเป็นเรียลิตี้ที่เรียกได้ว่าแปลกใหม่ในไทยเพราะว่ารวมสามชาติด้วยทั้งไทยจีนและเกาหลีก็มีความวุ่นวายจากที่ไม่รู้จักกันเลยจริงๆจนมาอยู่ด้วยกันทั้ง3อาทิตย์ตลอด 21 วันจนกระทั่งอยู่ด้วยกันรู้จักกันสนิทกันมีเรื่องของกำแพงภาษาอะไรวัฒนธรรมแต่ว่าสุดท้ายก็ทุกคนก็เลย สนิทกันและก็มีความพัฒนาทางด้านความสัมพันธ์ต้องรอดูกันเลยครับ
โอเคอ่ะ อ่ะพี่เป็นต่อก็ได้เป็นต่อจะได้เห็นอะไรใน part ของเป็นต่อครับ
ครับผมก็สำหรับเป็นต่อนะครับ จริงๆก็ยังคงได้ทำงานทาง Insight Entertainment อยู่เสมอๆครับผมแต่ว่ายังอีกหนึ่งฐานะของเป็นต่อก็คือเป็น POLARIX ด้วยครับผมเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งงานของจากทาง Insight Entertainment แล้วก็งานของทางวง POLARIX ด้วยครับผม
เรื่องผมมันอยู่ในส่วนของ part ของซีรีส์นะครับ ชื่อเรื่องว่ารักแห่งสีลมนะครับก็จะมีภูมิกับพี่อัพ นะครับก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่อยู่ใน line up เหมือนกัน ก็ดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับทั้งทาง WeTV แล้วก็ทาง Insight ขอบคุณมากครับ ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆจะชอบกันนะครับ ก็พวกเราทุกคนทีมงานทุกคนก็เต็มที่มากขอบคุณมากครับ
อยาก
ครับ
ครับผม
โทษทีครับ
อะไรยังไงบ้าง
ก็ฝากเรื่องรักแห่งสีลมด้วยนะครับผมรักสีลมก็ คือผมเชื่อว่าทีมงานตอนนี้ก็เตรียมงานกันอย่าง หนักหน่วงมากๆจริงๆครับผมก็อยากให้ทุกคนได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนด้วยเช่นกันครับผมแล้วก็ในส่วนของเราสองคนในฐานะนักแสดงเองพวกเราก็ทำเต็มที่แน่นอนครับผมก็ ฝาก ซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมได้ชมกันแน่นอนปีหน้าครับผม
ครับ
เอาเลย สวัสดีครับ ก็นายนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีผลงานที่เป็นซีรีส์อยู่สองเรื่องกำลังจะ on air ครับ เป็นของทาง Insight เรื่องหนึ่งก็คือมี่อยู่จี้ครับแล้วเราก็จะมีเรื่องจูยู่เป็นperiod ครับ เป็นจีน period ที่ทุกคนเห็นว่าผมยาวๆอะไรพวกเนี้ยครับ แล้วก็ผ่านอีก 2 วันก็จะมีงานวันเกิดครับที่หนานจิงแล้วก็จะมีปล่อยเพลงครับผม แล้วก็ยังมีถ่าย reality ที่เป็นเกี่ยวกับการแสดงบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เป็นเกี่ยวกับพวก competition กันเรียกว่าพี่จิงฉานจีครับผม Call Me by Fire ทุกคนน่าจะเคยดูครับ ก็ฝากติดตามด้วย
แล้วก็หนังเราด้วย
อ๋อแล้วก็มีหนังเรื่อง The Last Wish ด้วยครับ หนังเรื่อง The Last Wish ครับผม ก็ฝากทุกคนติดตามเพราะว่าเป็นบทบาทที่ค่อนข้างที่จะใหม่มากสำหรับนายครับผมก็เป็นเรื่องแรกที่ได้มีโอกาสเล่นภาพยนตร์ครับผมก็ฝากทุกคนติดตาม
สาวๆค่ะสาวๆมีอะไร
เข้ามาเลย
กลับมาได้ไหม
ลิซ่านะคะชาชาค่ะแล้วก็เป็นเด็กจาก Insight Entertainment นะคะตอนนี้ก็กำลัง work on project อยู่ก็อยากให้ทุกคนติดตาม Insight Entertainment นะคะว่ามีอะไร พวกเรา11คนอยู่
ใช่ค่ะก็สามารถติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางที่เขียนว่า Insight Entertainment เลยนะคะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ
แล้วก็กออี ขอกออีได้ไหมคะกออี
โคย โคฮีโคฮี
ภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ ภาษาอังกฤษ
English is fine.
English.
English is fine.
Yeah. เสียงเบามาก
เรา
ไปถ่าย
Hello, I'm from South Korea and then I'm Chang'e Season 2 trainee KOHI, and then so many fans come here now. I'm a little bit nervous, and then today stage show, I'm so Penta and Lisa and Chacha together make it on the stage. I'm so happy now. Yeah.
สุดท้ายค่ะอยากให้ฝากแฟนๆติดตามเลย
ค่ะ ก็ line up ที่ปี 2025 ถึง 2027 นะคะ ก็ฝากแฟนๆ ทุกท่านติดตามผลงานของ Insight ด้วยนะคะ รายการหนึ่งเรื่องจะ on วันที่ 25 เดือนนี้ แล้วก็จะมีซีรีส์รักแห่งสีลม ก็คือ quarter ที่ 1 หรือ 2 ของปีหน้านะคะ แล้วก็มีซีรีส์วายเกาหลีในสิ้นปีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีก 2 เรื่องในปีข้างหน้าด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับเช่นเดียวกันครับทาง VTV ก็ฝากแฟนๆนะครับ เราพยายามสรรหาคอนเทนต์ที่ดีที่สุดมาอยู่ในแพลตฟอร์มของเราเพื่อตอบสนองความบันเทิงให้กับผู้ชมทุกคน แล้วก็อย่าลืมฟีเจอร์หลักๆของเรานะครับ อย่าลืมว่าไม่ใช่แค่ดูคอนเทนต์อย่างเดียว สามารถที่จะสร้าง engage แล้ว interact ได้ตลอดกับฟีเจอร์ครับอย่าลืมโหวตให้น้องๆ Boy Lost in Thailand Send Love ด้วยนะครับ
โอเค
ครับ
โอเค
ครับสวัสดีครับ